ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรมแชงกรีล่าค่ะ มาทานบุฟเฟ่แบบใหม่นะคะเขาจะเป็นแบบแนวสตรีทฟู้ดนะคะ แล้วก็รวมอาหารดังๆของแถวเนี้ยสัก สี่ห้า ร้านนะคะ ก็น่าลอง เพราะว่าโรงแรมเนี่ยเขาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะน่าจะได้เรื่องของบรรยากาศนะคะ เรื่องของการจองเนี่ยคือขวัญน่ะเอ่อเห็นในหน้าเพจโรงแรมเขานะคะ เขาจะมีราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าเอา soft drink ด้วยน้ำเครื่องดื่มนะคะ ก็เพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท ก็น่าจะดีนะก็แปลกๆ
และสำหรับเดือนธันวาคมนะคะ จะมีวันที่ หก ธันวาค่ะ และที่นี่ไม่ต้องจองล่วงหน้านะคะ มาจ่ายตังค์ที่งานได้เลยค่ะ งานเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งค่ะ ถึง สามทุ่มครึ่งเลยค่ะ คือถ้าเรามาก่อนค่ะ เราก็จะได้เลือกที่นั่งก่อน อย่างวันนี้ขวัญมาเร็วค่ะ ก็เลยเลือกนั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยค่ะตรงนี้ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารกันค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มกันจากร้านมิชลินร้านแรกเลยนะคะ คือโจ๊กปรินซ์ค่ะ เอกลักษณ์ก็คือกลิ่นหอมไหม้อ่อนๆค่ะ ต่อด้วยขนมครกแม่บุญส่งนะคะ โห ถ้าอยู่ตรงนี้จะบอกว่ากลิ่นหอมมากค่ะ แล้วเขาก็ดูให้ไส้เยอะนะคะ แต่ถ้าดูจากตาแล้วเนี่ย ก็คือความขนมครกของเขาน่าจะกรอบนอกนุ่มในอยู่นะคะ ไปต่อกันกับก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจค่ะ เขาก็เป็นร้านที่ได้มิชลินอีกเหมือนกันนะคะ เอกลักษณ์ของเขาค่ะ คือหมูกรอบที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ ส่วนน้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปใสค่ะ หอมกลิ่นพริกไทยค่ะ จะไม่ฉุนเครื่องพะโล้ค่ะเจ้านี้เฝอเนื้อค่ะ จากทีมเชฟของโรงแรมค่ะ เขาใช้เนื้อออสเตรเลียแล่บางนะคะ และก็ลูกชิ้นเนื้อค่ะ Fish and Chips ก็มีค่ะฟ้าไก่ทอดค่ะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็คือแป้งด้านนอกจะกรอบมากๆค่ะ แต่ตัวเนื้อไก่ข้างในนะคะ ยังคงความชุ่มฉ่ำอยู่ค่ะ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะตัวเลยนะคะ ที่เปิดขายมานานหลายสิบปีแล้วค่ะ ในย่านตลาดน้อยค่ะ และก็คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักร้านนี้นะคะ ร้านที่ได้มิชลินอีกร้านค่ะ ข้าวขาหมูเจริญแสงสีลมค่ะและของทานเล่นอย่างไก่สะเต๊ะก็มีค่ะและเขาก็ยังมีปลาหมึกย่างด้วยค่ะ ผัดไทยกุ้งสดที่นี่ใช้กุ้งลายเสือค่ะ ข้าวหมูแดงบาร์บีคิวค่ะ จากห้องอาหารจีนแชงพาเลสค่ะ ไม่ได้มีแต่หมูแดงอย่างเดียวนะคะ ยังมีเป็ดย่างแล้วก็หมูกรอบด้วยค่ะ และก็ยังมีขนมจีบนะคะ ที่มีเนื้อหมูกับเนื้อกุ้งรวมกันค่ะ และส่วนขนมหวานนะคะ มีน้ำแข็งใสค่ะ และก็ไอศครีมมะพร้าวสดค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงแม่วารีเจ้าดังจากทองหล่อนะคะ เอกลักษณ์ของเขานะคะ ก็คือข้าวเหนียวสามสีค่ะ จะมีข้าวเหนียวดำ ใบเตย แล้วก็ข้าวเหนียวมูนแบบดั้งเดิมค่ะ แต่วันนี้ขวัญเห็นมาแค่ข้าวเหนียวสีเดียวนะคะ แต่ยังไงก็ยังดูน่าทานอยู่ดีค่ะ ได้ก่อนอย่างแรกเลยค่ะ คือก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจค่ะ ระหว่างเดินกลับโต๊ะนะคะ เขามีกิจกรรมตักไข่ด้วยค่ะ สามลูกร้อยค่ะ
ไม่รู้อ่ะขวัญชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ มัน ไม่ต้องนั่งอยู่ในห้องแอร์ไง แล้วอากาศวันนี้ดี เมื่อเช้าฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็เลยอู้อากาศดีมาก แล้วก็นั่งได้นั่งริมเจ้าพระยา โต๊ะโต๊ะอะไรเนี่ยเหมือนกับกินพวกลานเบียร์ <laughs> เหมือนมากเลย แต่โอเคอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้ไปถามคนขายของอยู่ในเนี้ย เขาบอกว่า มันมีปีหนึ่งอ่ะมีสี่ครั้ง เริ่มเดือนนี้คือเดือนตุลามีหนึ่งวันใช่ไหม แล้วเดี๋ยวจะมีพฤศจิกาธันวามกราเดือนละหนึ่งวัน ก็ต้องตามหน้าเพจโรงแรมเอานะคะ เฮ้ยชอบ แล้วอาหารก็น่ากินมาก เขาก็มีร้านดังๆอยู่นั่นแหละ มาเริ่มจากอะไรเนี่ย ขาหมูไหม ขาหมูเจริญแสง ซึ่งทุกคนคิดว่าน่าจะรู้จัก เขามาแต่เนื้อกับหนังนะคะ คากิไม่มานะคะ อืม อร่อยแล้วอ่ะ อืมอร่อยอ่ะ ชอบฟิลนี้อ่ะ ก๋วยจั๊บมิสเตอร์โจ อ่า อร่อยเหมือนกัน อืม เขาจะเป็น เผ็ดนิดๆ เผ็ดพริกไทยนิดๆ อืม น้ำซุปเข้มข้นมาก โอ้ยอร่อยมาก หมูกรอบก็กรอบกรอบนะคะ เต็ม เต็มปากเต็มคำชิ้นใหญ่ๆนะคะ เนี่ยขวัญหยิบมาทั้งหมดอ่ะ สิบเอ็ด อย่างนะ ตีซะว่าคิดว่าอย่างละร้อยนะ คุ้มแล้ว เพราะว่ารวมๆความอร่อยนะ เอาของอร่อยๆมารวมๆกัน แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะ แล้วก็บรรยากาศที่สุด อากาศดีมากวันนี้ แล้วใครหาโอกาส กินโจ๊กปริ้นไม่ได้นะคะ นี่โจ๊กปริ้นอยู่ที่นี่ อ่ะทำไมกลิ่นไม่มีกลิ่นไหม้ๆอ่ะ ปกติเอกลักษณ์เขาต้องไม่ไหม้ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้กลิ่นนะ เดี๋ยวให้ตากล้องชิมอีกทีหนึ่งได้กลิ่นไม่ไหม้ป่ะ ตากล้องบอกว่าไม่มี แต่ขวัญว่าตอนนี้มีแล้ว มันมีเบาๆ ไม่เหมือนกับตอนเวลากินที่ร้านมันจะแบบกลิ่นไหม้ชัดเจน หรือว่าเขาปรับให้มันดูไหม้น้อยลงหรอ มีเบาๆค่ะเบาๆ ข้าวละเอียด หมูนุ่ม ชิ้นใหญ่ และหมูอร่อยจริง เพราะว่าหมูสับเจ้าเนี้ย อร่อย ของเด็ดอีกอันนึงคือเฝอนะ เฝอโบ เฝอโบ เป็นเฝอเนื้อ อืม เนื้อนุ่มมาก แล้วคือน้ำโอเคมากเลย ก็จะเป็นกลิ่นโหระพา อืม อร่อยมาก ลูกชิ้น ลูกชิ้น มันเป็นเนื้อนะ ลูกชิ้นก็ดีมาก มีกลิ่นพริกไทย โอ้ย อร่อย อันนี้เป็นไก่ทอดฟ้านะคะ กระดูกกรอบๆนะ จิ้มมีน้ำจิ้มหวานกับแจ่ว อืม กรอบ เออ อร่อยจริง อืม กรอบมาก มาดูของโรงแรมกันบ้างนะ อันนี้เป็นหมูกรอบ เป็ดย่าง อะไรพวกนี้นะ จะดูเป็ดนะ เป็ดย่าง เป็ดนุ่ม ต้องราดน้ำจิ้มเยอะๆหน่อย เพราะว่า น้ำจิ้มน้อยไปหน่อย จะจืดๆ เดี๋ยวดูหมูแดง หมูแดงนะ หมูแดงหอม นุ่ม อืม อร่อย ผัดไทยนี่ก็เป็นของโรงแรมเหมือนกันค่ะ ก็โอเคอะ รสชาติกลางๆ ผัดไทยกุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก รสชาติดีค่ะ ถ้าชอบรสจัดอะไรก็ปรุงเอา แต่เส้นน่ะนุ่ม ของโรงแรมอีกเหมือนกันนะคะ เป็นขนมจีบกุ้งกับหมูรวมกันนะคะ อืม อร่อยอะเนี่ย เขามาจากนี่ ห้องอาหารจีน ของโรงแรมนะคะ อร่อย ดูแพงมาก อืม แล้วกุ้งเต็มๆ หมูเต็มกุ้งเต็ม รสชาติดีค่ะ มีกลิ่นน้ำมันงา รสชาติดีมาก ไก่สเต๊ะนี่จะชิ้นใหญ่ไปไหนเนี่ย ชิ้นใหญ่มาก อืม นุ่มมาก รสชาติดีค่ะ หอมสเต๊ะสุดๆอ่ะ ดีค่ะ เขาก็มีอาจาดมาให้ อืม อร่อย กรอบมาก มีปลาหมึกย่างด้วย ราดน้ำจิ้มมาเลย น้ำจิ้มจะเค็มหน่อย ไม่เปรี้ยวมาก ปลาหมึกสดมาก กรอบมาก ย่างกำลังดี สดมากอ่ะ มันไม่มีปลาหมึกเขาไม่ติดเค็มอ่ะ แต่น้ำจิ้มเขาจะไปทางเค็มหน่อย เค็มหวานเปรี้ยว Fish and Chip นะคะ บอกเขาว่าเอามาแต่ fish นะคะ เอามาแต่ปลา ชิปไม่ต้อง อร่อยเนาะ ปลาสดมาก กรอบ แป้งกรอบ ตัวซอสก็อร่อย เข้ากัน อร่อยหมดเลย มีเพลงด้วยขับกล่อม
แล้วก็ลมเย็นๆ โอ้อากาศดี แล้วก็เวลาเราไปตักอาหารมาใช่ไหมพนักงานจะคอยแบบเอามาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะด้วย สบาย
ขนมครกนะคะ เอามาแต่ต้นหอมนะเขามีหลายหน้าอยู่นะ แต่ชอบกินแต่ต้นหอม
กรอบ กรอบนอกนุ่มใน เป็นขนมครกที่ถูกต้องค่ะ หวานเค็มกำลังดี อร่อย
ข้าวเหนียวมะม่วงสภาพดีมาก เหลืองนวลสวยเลยนะคะ อืม มะม่วงเปรี้ยวเลยนะ <laughs> มันไม่ใช่ฤดูไหมอ่ะ นี่มันเดือนตุลาเนาะ อะไรอืม เปรี้ยวหน่อย อ่ะดูข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวละมุนมาก เหนียวนุ่ม ข้าวเหนียวเรียงเม็ดดี นั่นแหละ
นะ มะม่วงมันไม่ใช่ฤดูจริงๆอ่ะ ไอศกรีมนี่ มาเป็นครึ่งลูกเลยนะ น่ารักดีนะ
เขาใส่นมด้วยป่ะ เขาราดนมเพิ่มป่ะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ เป็นกะทิที่มีกลิ่นนมๆอ่ะ ถ้าคนชอบแนวนั้นก็คงแนวนั้น เนื้อเนียนนุ่ม ท็อปปิ้งก็แล้วแต่เราอยากใส่อะไรก็ใส่ใส่ไป ใส่เป็นลำไยมา ต้องให้ตากล้อง ตากล้องชอบกินไอติม
แล้วก็ตอนที่เราเข้ามานะคะ wristband สีม่วงเนี่ย บอกว่าเราจ่ายค่าน้ำมานะหนึ่งร้อยบาท ก็จะมี soft drink ก็เป็นน้ำส้ม เอ่อ เป๊ปซี่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ เพราะเจ็ดเก้าเก้าไม่มีนะ น้ำเปล่าก็ไม่มีนะคะ ก็เพิ่มอีกร้อยหนึ่ง เดี๋ยวขวัญปิดคลิปไปก่อนนะคะ คือใครจะมาที่นี่นะ ไม่ต้องมาลุ้นเรื่องของอาหารเลยนะคะ ว่าจะอร่อยไม่อร่อยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยหมด อาจจะติดอยู่แค่ตรงข้าวเหนียวมะม่วงนะ มะม่วงเปรี้ยวไปนิดเดียวนะคะ นอกนั้น เยี่ยมนะ บรรยากาศดีมากนะ ก็ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ อาหารอร่อยแบบนี้นะคะ ก็ลองดูที่หน้าเพจเขานะคะ ครั้งต่อไปน่าจะเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม แล้วก็มกราคมนะคะ ปีหนึ่งเขามีสี่วันเท่านั้นนะคะ ตามที่หน้าเพจนะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ